ตอนแรกผมรับโอนแล้วนั่นนะฮะแล้วมันมันบอกไม่สะดวกอยากจ่ายเป็นบัตรทรูไป ก็เลยลองรับดูครับ
มันตั้งใจจะโกงนะฮะผมว่า
คือทรูเนี่ยมันโกงกันง่ายครับ ง่ายง่ายมาก
Get ready to move. Secure the site.
ไม่เป็นไรฮะช่างมันครับเพราะเราไงถ้าเราไม่ได้โกงนะ ไอ้ที่ผมรู้ว่าเพราะอยากได้มาว่าจะได้ ดี แอล ซี ใช่ไหมฮะ เลยอยากได้
คือที่จริงอ่ะถ้าเป็นโอนอ่ะผมก็เอาไปซื้อ ดี แอล ซี ได้ไงแต่คือลูกค้ามันไม่อยู่เอามันไม่อยากรับมันไม่อยากโอนไงฮะไม่อยากจะกู้
ก็ไม่ให้
บอกจริงๆกำหนดไปเลยครับไม่โอนก็ไม่ขายครับ
ครับตั้งตั้งเกณฑ์ไปเลยครับว่ารับแต่โอนอย่างเดียว
ต้องรีบครับ ดี แอล ซี ยังอยู่อีกแล้วอีกนะ
โอ้ย
ใจเย็นๆจ้ะยิงกันเองแล้ว ขอบคุณครับ
เฮ้ยอะไรวะ ไปแล้วเลย
อุ้ยต้องถีบ
ไม่เจอคนเลย
ไม่เจอใคร อยู่ข้างหน้าเลย โอ้โหมันโดนลุมกินโต๊ะนะ <laughs> ยุบยับไปหมดเลย
แบบนี้อะไรวะ อ่าโดนตาเชลตัวเองเลย รอบสองแล้วป่ะครับเนี่ย
ไอ้ YouTube นี่มันอัพไอ้มันอัพเสียงลงได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
หมายถึงอัพแต่เสียงใช่ไหม
ได้
โอ้ย
อัพลง SoundCloud ก็ได้ครับ
เออ SoundCloud ง่ายกว่า อ๋อแต่เขาไม่ได้สมัครหรือเปล่า
ไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ
อ๋อมันเป็นเว็บอัพแบบไฟล์เสียงอะไรเนี่ย
Spyglass, scan for electronic activity.
Low level frequency only, Vice Admiral.
Keep an eye on them, Spyglass. I want to know what they're up to. We're routing the militia pilot. Keep up the good work and secure the area.
ฆ่าใครไม่ได้
ปืนหายเลย
อ้าว กำผมจะอัพเสียงไงอะ
อะไรนะครับ
เอาผิดใจเย็นครับ
ไม่ครับก็ลองก็เปิดลำโพงโทรศัพท์นะครับแล้วก็ใช้โปรแกรมใน Windows อัดเสียงครับ
อ๋ออันนี้ผมอัดไปเรียบร้อยแล้วครับเสียงที่สนทนาแต่ทีนี้ผมจะเอาส่งให้เขาไงวันนี้
คุยกันในไหนครับ
มีเฟซอยู่ฮะ
เฟซ
โอ้ย
ส่งเป็นไฟล์เลยได้ไหมครับ add ไฟล์ให้เขาเลยฮะ
Vice Admiral,
กดตรงรูป setting ที่เป็นรูปเหมือนในเนี่ยฮะ
Trying to spin her up.
เฟืองนะครับในแชทนะครับ
Damage to her stabilizers make flight operations impossible, sir.
อ๋อ
They're not trying to fly us.
Add ไฟล์โอเคเพิ่มไฟล์เลยว่ะ
Flush the terrorists from the ship.
Warning. High damage sustained. Warning. A hostile pilot is attached to your hull.
ผมเล่นอะไรของผมวะ
Transferring to pilot.
โดนต่อครับผมว่าข้างหลัง
โอเลวะโอเลวะ
Damage core online.
Rock and roll. We're controlling the crash site. Pilot, keep it that way.
หายไปกับระเบิดเลย
ยิงอยู่นั่นแหละ
We've got guidance support.
โดนเต็มๆครับจังหวะนี้
คือผมไม่เจอแม้แต่บอทหนึ่งคนเลยว่ะ
ไม่ออกด้วย
They're unstoppable. Rock and roll.
โดดหนีไปไหนวะ
Warning. Enemy pilot detected on hull.
เรียบร้อย
Took up an engine. Not gonna be much left to salvage.
Vice Admiral,
ตกใจหมด
scans indicate the militia still have a stable uplink with the Odyssey C P U.
They're extracting crucial information from her every second. We have to secure the site immediately. Sever the militia's connection, Bliss.
Damage
Do whatever it takes.
offline. Warning. Recovery recommended.
We're doing great down there, pilot. At this rate, we'll have the area locked down shortly.
ระเบิดอยู่แถวนั้นแหละ เออ นั่นนะยุย
ไททันลงมาครับ
Sir, I'm in the ship's command center. There's no one here now, but it looks like McCallan tapped into the ship's archives. Well, Mac, I guess you're with them now.
โอ้โหยิงไม่โดน
Return to base. We'll deal with McAllen later.
เวนเวนก๊อปมาแล้วทางซ้าย
ไหนวะพี่
Be advised, the replacement Titan will be ready in sixty seconds.
ไหนวะ
ผมเดาว่ามันอยู่ในนั้นยิงเข้าไปโดนเลย
Be advised, your replacement Titan will be ready in thirty seconds. Acknowledged.
Well done. We've secured the area. McCannell escaped, but we should be able to find out what they were trying to pull from the core of the Odyssey.
Vice Admiral Graves, scans indicate that McAllen may have escaped with classified data.
McAllen's got the plans for Demeter. The militia didn't trust him before, they will now.
เหลือกี่คน สี่คน
And if they're following the playbook, what they need next is an Angel City.
ขึ้นข้างบนแล้วครับ
I will alert all informants in Angel City to be on the lookout.
ไปแล้วหนึ่งครับ
What is he after?
It's not a what, it's a who.
โอ้เพียบ
Warning. Militia forces are moving their dropship.
ตายอีกหนึ่ง
Destroy it.
แปดระเบิดเลย นั่นแหละ
เกีย
โอ้โหเมื่อกี้แม่ง
มันจะกระโดดขึ้นเว้ยกดพอดี
เออกำลังกระโดดขึ้นไปเว้ย ตุ้มกระเด็นออกมาเชี่ย
กะไก่เนี่ยเก่งจังเลยกู